ได้ไหมพี่มีเมียสี่คน
ครับสี่คนครับ
มีผัวกี่คน
ไม่มีนี่
ไม่ไม่มีครับ
เป็น acting เป็น acting
เป็น acting เขา
เป็น acting
เขาอยากได้พี่ดูเป็นคนแรกนี่แหละ
พอแล้ว
ต้องใช้ไม้
หน้าแดงเฮ้ยดูหน้าแดงเว้ยหน้าแดงเอ้ย
พี่อย่าเล่นเดี๋ยวผีผลักเดี๋ยวผีผลัก
เอ้า
ได้ข่าวว่าพี่ดูนี่ขาดคนขับรถพอดีช่วงนี้
เฮ้ยคุณดูคุณขับรถเองอันตรายนะคุณงานเยอะคุณเอาเขาไปขับดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คุณอยากจะให้จอดนอนพี่ดูนั่นพักเถอะเดี๋ยวปังจะดูแลให้เอง
เหนื่อยก็หลับ
อะไร
ก็หลับ
อะไร
ไม่ตายเพิ่งเคยเห็นพี่ดูเขินเป็นครั้งแรกอ่ะ
ดู
ครับพี่
เอางี้
ครับ
พี่ช่วยเหลือเต็มที่ไปสัมภาษณ์กรรมการยื่นเข้ามา
ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
พี่ดูอยู่นี่
สัมภาษณ์กรรมการ
สบายสบาย
ดูเรียก
บอกว่าให้กลับไป
เฮ้ยดูเฮ้ย
ไม่พี่พี่พี่คนนี้ถามห้าคนนี้เหมือนถามแบบอบต
อ๋อ
ไม่ดีถาม
ชอบ
ใช่พี่
ให้ไปทำอะไร
เอาเว้ย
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 เอาเว้ย